เวอร์ชันที่มันร้องอ่ะที่ฟูดอ,อกมาก็เพื่อตัวเอง,งน,นจเมอสาสาาร์ชันจะเสียสักีไม่พูดจะลงไม่เป็นชิด ให้ได้ดูบ้างว่าเราไปอะไรออกไปเพลงอะไรคะเพลงอะไรเฮียชายูเหรอใช่ทุกแต่ว่าตอนนี้พวกหนูเหนื่อยมากเลยร้องร้องร้องได้ไหมเออเดี๋ยวพวกหนูเต้นแล้วพวกพวกพี่พี่ทุกคนเต้นร้องได้ไหมคะได้ก็ก้นใจนะเขียนไหมเขียนไหมพอไหมมา อยู่วันฉันต้นฉันบอกอันนี้พูดจริงๆนะกระโปรงตัวเนี้ยเต้นแล้วมันเหินนะคะแต่ว่ามันแค่เต้นอยู่มันด้สะใจเลยอ่ะใช่เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเป็นโชว์พิเศษให้กับวันสงกรานต์อันนี้น้ำจิ้มเหรน้ำจิ้มเนียเป็นแบบว่าน้ำจิ้มแบบแจ่วไงโอ้แซ่บแซ่บบู พูดถึงช่วงต่อไปดีวกว่าช่วตงต่อไปเราไปเรื่อยกันมาไกลแล้วเหมือนกันเขาทำหน้างงจะเหมือนเนี่ยวันพรุ่งนี้ทำอะไรอยู่อ๋อสนุกไหมนะคะเมื่อกี้เต้นไปเนี่ยยิ้มหน่อยได้ไหมคะยิ้มหวานกันหน่อยโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนวันนี้พวกเราสนุกบ้างนะใช่แล้วก็เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงคี <c oughs> เป็นเพลงทีพวกเราอ่ะเคยเอามาเล่นแล้วใช่แ,แต่ว่าใช่เฮ้ยวันนี้มันคือการแบบว่า อีเพคเก่าๆมาเล่นแบบว่าเพลงที่เราเคยเล่นบ่อยๆกลับมาเล่นที่ไม่ได้เล่นนานแล้วใช่แล้วกลับมาก็จะกลายเป็นเพลงใหม่ <c oughs> โอ้ยเเหนือเข้าตา <c oughs> ทำไมเงียบกันหมดเลยอะทุกคนคะหลับกันหรือเปล่าคะมันเงียบจังเลย <c oughs> คคลวันนี้วันสงการนะทุกคนตอนแรกพวกหนูคุยกันว่าเฮ้ยเราเสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อตอนนี้เราอยากเล่นน้ําแล้วเรอยากลองเพลงละเพลงข้างหลังเขา ที่ร้องเพลงอะไรนะเนี่ยไม่ท้ายก็ไม่เอาอ่ะครับโอ้โหแบบว่าข้างในมันสดชื่นมากนะแต่ว่าที่ออกไปมันคนเล่นน้ะไม่ได้สดทางนี้แล้วสดโน้นละทาง้นก็ไปอยากทำเล่นไม่สนใจแล้วข้างหลังสดสดชื่นไหมคะข้างหลังเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะขอไปเล่นด้วยได้ไหมคะพี่มันเล่นกันได้ไหมคะเล่นกันมาร้องให้หน่อยได้ไหมวันนี้เราพูดคุยเยอะ ส่วนแปลงไงว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้เล่นนานนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เอาใจสายแบบว่าร็อกนิดนึงชบอบโยกนิดนึงเออเพราะว่าเอางี้ดีกว่ามีคําถามมีใครโสดบ้างในเนี้ยไม่ใช่เพลงโสดมากไม่ต้องกลัวไม่ใช่เพลงใครโสดเลยในนี้มีคนโสดไหมจ๊ะมีใครพึ่งอกหัดไหมจ๊ะอกหักอกหักต้อนรับปนสมการอกหักแบบนี้แสดงว่าจะต้อง,องมีคิดถึงแฟนเก่าทัวร์อย่างเงี้ยแล้วก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีคนโปรดด้วยไงแล้วมันก็ต้อ